สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ลุงลมพามาต้มไส้หมูครับ ต้มไส้หมู ฝากเอฟซีทั้งไกลทั้งใกล้ ให้กำลังใจแหน่เด้อครับเด้อ ทั้งในประเทศทั้งนอกประเทศครับ ครับ มา เฮาสิมาเอา น้ำเดือดแล้วครับ เฮาสิมาเอาหมู เครื่องในหมูลง น้ำเดือดเจ๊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 ดอยู่พุ้นครับ ปัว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  นี่มาเอาเครื่องในลงครับ ครับ โอ้ ต้มแล้วมาหั่นซอย โอ้ แซ่บขนาดเด้อครับเนี่ย แซ่บครับ ต้ม ครับ ใส่เนี่ย ม้ามเนี่ยครับ ครับ ครับ ไปเก็บเห็ดกับ จักสิเก็บมาอย่างใดครับ กินกับบ่กิน หลายปานนั้นครับ เต็มหม้อ เกือบเต็มหม้อ เกือบเต็มหม้อ อ่ะ ให้มันเดือดก่อนครับ ให้มันสุกก่อนสิเอามาซอยครับทีนี้ อ่ะ ติดตามนำกันครับ ไอห่วยๆ อยู่ครับ <coughs> หั่นแล้วเราก็สิไปต้มอีกเทื่อหนึ่งครับ เบิ่งหน้าตามันครับ ฮ้อนๆ นะครับ อายหวยๆ อยู่ครับ ต้มสีส้มๆ จักหน่อยครับ โอ้ ต้มอ่อมครับ แซ่บเลยครับเนี่ย ซดน้ำได้เลย กินนำกันเด้อครับเด้อ แซ่บๆ ไส้นี่ครับ มันย่างแกล้มเบียร์จักหน่อยหนึ่งเนี่ย โอ้ สุดยอดเลยครับเนี่ย ไส้หมู ไส้หมู ปีนี้บ่ใคร่ได้ใส่เบ็ดขายครับพี่น้อง ปีนี้ ปีกายนี่ได้เป็นหมื่นอยู่ครับ ขายปลา ปีนี้ พวกไปนอกบ่ได้ไป คันแท้คันใด คันนาคันใด แปนเบิด มีแต่ฮอยใส่เบ็ด ปลาก็ขายยาก เหยื่อก็หายาก ใส่มา 2-3 โลก็พอได้กิน ผมก็บ่ได้ใส่เบ็ดโดนแล้ว มาต้มไส้หมูครับ มากินไส้หมูนำกัน กินอ่อมเครื่องในหมู ครับ มา ครับ ทีนี้เฮาก็สิเอาไปต้มเลยครับ ทีนี้ ต้มอ่อมให้สุกจั่งสิเอาไปกินให้เปื่อยๆ ครับ ทีนี้เฮามาต้มครับ ทีนี้น้ำเดือดแล้วครับ จวบๆ แล้ว เฮามาเอาเนื้อลงครับ ทีนี้ ครับ กากลง ครับ ลงไป แม่บ้านบ่ได้เป็นแม่บ้านเด้อพี่น้อง เบิ่งนี่ มีแต่ชิ้นใหญ่ๆ เลยให้ซอย ครับ ลงไป ครับ กำลังฟดรัวๆๆๆ เลยครับ มากินบ่ครับ กินเบิ่งเด้อ รัวๆๆ เลย ปิดฝาหม้อไว้ เอาจั่งมาปรุงครับเตี้ยนี่ ให้มันสุกกัน รัวๆ น่ากินแล้วครับเตี้ยนี่ พอดีผมปรุง ผมบ่ได้ถ่ายให้ดู รออีกจักหน้อยหนึ่งครับ พอให้มันเปื่อย น้ำมันบกอีกจักหน้อยหนึ่งครับ แซ่บเลยนะครับ มากินนำกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวถ้าไปกินนำกันพุ้นละตอนสุก มาครับ ตอนติดตามนำกันอีกครับ มาครับ มาที่นี่ เดี๋ยวครับ สิมืดแน่เด้อครับเด้อ มันแต่เช้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง พี่ แจ่ว มา มา กินนำกัน พี่ โอ้ ลืมช้อนเนาะ ใส่ครับ ใส่ต้ม แซ่บเด้อพี่น้อง มามามา เอฟซีทั้งไกลทั้งใกล้ ครับมา แกงอ่อมเครื่องในหมูครับ มา โอ้ แซ่บ ครับ มา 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 กินข้าวก็กินผู้เดียว ในบ้านบ่กินนำจักเทื่อดอก กินเทื่อละคน
ไม่ ไม่ ไม่
ครับ มา แซ่บนำกัน มา โอ้ แซ่บพี่น้อง กินไส้หมูละ มันบ่ได้เงินหมื่นนำเขาพี่น้อง หมื่นบ่ได้ เขาว่าผมเป็นคนรวย เขาบ่ได้บ่ให้ หน้าก็บ่มีพอให้ ที่ก็บ่มี ใส่หมู เฮายำไป มันออกมันๆ จักหน่อยพี่น้องเอ้ย
สูบตาก็ได้ ตาใส่ก็ได้ มันอยู่ใกล้กัน
แซ่บๆ
เขตคันแดง เขตคันแดง
เนาะ
แล้วมัน
เอามา
บ่มีน้ำขัง อืม แต่พวกฉันอยู่
ต้นน้ำมันฮ้อนพี่น้อง ให้ไหมเด้อ อาหารบ้านเฮาก็จังซี่แหละครับ กินง่ายๆ ถ้วยหนึ่งสองถ้วยก็แล้ว บ่ต้องหลายอย่าง เนาะ นี่กัน เจ้าของเฮ็ดเองกินเอง แซ่บแซ่บเลยพี่น้อง ตีบ่ได้ เจ้าของเฮ็ด ผู้อื่นเฮ็ดแต่ตีอยู่ พี่น้องนะ แซ่บ เป็นสีอิ่มๆ แล้วพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ลุงลมแหน่เด้อครับเด้อ บ่ได้ไปไต่เบ็ด บ่ได้ไปหาเห็ด ฝนตก มาครับมา พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ